ที่ปากเกร็ดนนทบุรีสงสัยจะเจอเพื่อนบ้านไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลี้ยงหมาหมาเห่าหมาเห่าเข้ามาหาเรื่องเลยครับเอาไม้กวาดมาฟาดหลังจากนั้นไปหยิบฉมวกมาแล้วก็ฟาดหัว
ย
ยายอายุ 60 แล้วนะครับเป็นคุณป้าก็เย็บไปหลายเข็มเหมือนกันแล้วเหตุการณ์นี้สามีที่เข้าไปช่วยเนี่ยถูกตำรวจแจ้งความทำร้ายร่างกายซ้ำอีก
เอ้า
เหตุการณ์นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่ฝ่ายของเพื่อนบ้านเข้ามาหาเรื่องด้วยตอนนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาดีๆแต่ว่าสาธรเนี่ยหรือว่าเล็กเพื่อนบ้านเดินเข้ามาแล้วก็ด่าตอนแรกเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาตีป้าอาลีก่อนป้าก็เข้าไปต่อสู้หลังจากนั้นก็ตีซ้ำแบบนี้นะครับฝั่งเพื่อนบ้านที่ชื่อสาธรเนี่ยมาคนเดียวแต่พอสามีของยายอารีรู้ก็เข้าไปช่วยครับด้วยการเอามีดที่อยู่ในบ้านเนี่ยเข้าไปแล้วก็พยายามป้องกันตัวแต่หลังจากนั้นมันไม่จบเพราะว่าฝ่ายของผู้บาดเจ็บทั้งสองคน ก็อยู่นอกบ้านแต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าสาธรหรือว่าเล็กเข้าไปบ้านแล้วรอบนี้ออกมาพร้อมกับเหล็กนะครับ รอบนี้เหล็กฟาดเข้าไปที่หัวของป้าอาลีเข้าไปที่ตัวจนล้มลงไปทั้งยืนแบบนี้ หลังจากที่แกล้มลงไปแล้วเนี่ยมีคนเข้ามาช่วยแต่สาธรเพื่อนบ้านก็ยังไม่จบ
อุ้ย
เข้าไปตีลุงต่อก็เลยมีการต่อสู้กัน
อุ้ย
เนี่ยแล้วจังหวะนี้เป็นการที่เอาดาบไปต่อสู้กับฝั่งนู้นแล้วมันชุลมุนฝั่งนู้นก็คงจะเจ็บไปด้วยแต่คนที่เจ็บหนักก็คือป้าอารีนะครับอายุ 60 ปีแล้วศีรษะเนี่ยเย็บไป 7 เข็มมือซ้ายบวมร่างกายรอยฟกช้ำเต็มไปหมดแล้วอาการก็ตอนนี้คือยังมีรอยเย็บอยู่เลยสาเหตุมันมาจากเรื่องแค่หมาเห่าจริงๆหรือเปล่าล่าสุดเราไปเจอคุณป้าอารีนะครับแกบอกว่าเนี่ยดูสิสภาพบาดแผลล่าสุดยังเจ็บอยู่เลยแล้วสามีเนี่ยก็เจ็บด้วยเพราะว่าหลังเนี่ยถูกฉมวกฟาดเข้าไปเหมือนกันป้าอารีสูงเนินอายุ 60 บอกว่าสาเหตุมันมาจากเรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องหมาตามที่ฝั่งนู้นเขาบอกเพราะว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาภรรยาของสาธรเพื่อนบ้านเนี่ยมายืมเงินตัวเองไป 4,000 แล้วลูกชายสาธรก็ยืมอีก 6,000 แล้วเมียของสาธรตอนนี้ผ่อนจ่ายมาแล้ว 3,000 ยังเหลือรวมๆแล้วตั้ง 7,000 แต่ผ่านมา 2 ปียังไม่คืน ลูกชายของนายสาธรเนี่ยป้าอาลีบอกนะว่าเขาจะชอบเอาเงินไปเที่ยวผู้หญิงทีละ 2,000 พอได้เงินแล้วเนี่ยไปขี่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเท่โพสต์ลงสตอรี่เลยยืมเงินไป 6,000 เอาไปซื้อผู้หญิงป้าอาลีบอกแบบนี้แต่เรื่องอื่นเรื่องหมาเรื่องเห่าเสียงดังเนี่ยเขาบอกไม่มีไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องเดียวเนี่ยมาทำร้ายร่างกายหนักขนาดนี้ทำไม
ตีป้าไม่คุยอะไรเลยมันตีเลย ป้าก็ไม่ได้คุยกับมันเลย ป้าก็งงไม่รู้เหมือนกันเรื่องเงินด้วยเรื่องหมาของคนนี้หมาคนนี้นานแล้วกี่เดือนยายแจ๋วเรื่องหมาน่ะแล้วมาคุยอะไรตอนนี้ ฮะถ้าหมาเห่ามาบอกป้าสิหมาเห่าป้าจะได้บอกน้อง ไม่บอกมาตีเฉยๆงั้นน่ะแล้วป้าจะรู้ไหมสาเหตุอะไรตำรวจทำไมไม่จับทำไมไม่จับลุงโดนคนเดียว ใช่ไม่ได้เริ่มก่อนเลย ฟังนะจะไปตี นะ ไอ้อ้วนเนี่ย ลูกเขาอะ ยืมทีละ2,000แหมขับรถบึ้งถ่ายเฟซถ่าย story โธ่
สิ่งที่ป้าอารีบอกช้ำใจก็คือว่าตัวเองเนี่ยเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนแต่ตำรวจแจ้งข้อหาสามีทำร้ายร่างกายต้องเอาทองไปจำนำมาประกันตัวสามีแล้วฝั่งนู้นตำรวจยังไม่เห็นดำเนินการอะไรเลยส่วนเรื่องหมาเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่หมาของป้าอารีนะครับเป็นหมาของน้องสาวป้าอารีชื่อว่าโสภาทางจันทร์เขาบอกว่าหมาตัวนี้มันชื่อทองจริงๆมันเป็นหมาจรเอามาเลี้ยงได้4
ย้าย
เดือนมันไม่ได้เห่าโวยวายเสียงดังขนาดนั้นหรอกมันเห่าแค่3 เวลา4 โมงเย็นรอบหนึ่งตอนตัวเองกลับมาบ้านรอบหนึ่งตอนมันอยากจะออกไปอึรอบหนึ่งมันเป็นหมานิสัยดีด้วย ไม่ได้เห่าอะไรทั้งวันทั้งกลางคืนขนาดนั้น
อันนี้คือตัวต้นเรื่องใช่ไหม
ครับที่บอกว่าฝั่งนู้นอ้างว่าหมามันเห่าเสียงดังก็เลยมาตีเขา
อ๋อ ซึ่งไม่น่าจะใช่อันนี้ทางฝั่งของคุณป้าคนเจ็บเขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินมากกว่า
อืม เฮ้ยแต่มันคนละเรื่องเลยนะหมากับเงินเนี่ยความใหญ่โตไม่เท่ากันเลยนะ
แล้ววันนี้มาเดี่ยวพงศกรก็ลงพื้นที่ไปนะฮะนี่คือจะไปคุยกับหมาใช่ไหมเนี่ยหรือยังไง
ไม่คุยด้วย
อ๋อหรือจะพาหมาไปสอบปากคำแต่ว่าพอเราลงพื้นที่ไปบ้านของคุณลุงสาธรกับบ้านของคุณยายคนเจ็บเนี่ยบ้านเขาติดกันไง เราก็เลยต้องลงไปกับดร.แก้ว ดร.ปรเมศชัยพัชรกุลพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของเพจดร.แก้วช่วยได้เพื่อไปเจรจาให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยคุยกันให้ได้เพราะมันต้องอยู่กันบ้านติดกันแบบนี้อีกนาน ปรากฏว่า ไม่เจอคุณลุงสาธรแต่เจอในเอ็มลูกชายของคุณลุงเขาบอกว่าเอาจริงๆนะ เรื่องเงินน่ะไม่เกี่ยวเลย มันพูดอีกอย่างหนึ่งเลยนะต้นพ่อของผมกับครอบครัวของ ยายอารีเนี่ยมีปัญหากันมานานแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องเงินเคลียร์จบไปนานแล้วไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมีทั้งเรื่องหมาเห่าเสียงดังน่ารำคาญมีทั้งเรื่องครอบครัวของป้าอารีเนี่ยชอบด่าครอบครัวผมด่าลอยๆแขวะบ้างเป็นประจำแล้วเวลาเขาเมาเมื่อไหร่ มันจะเป็นเรื่องทันทีพ่อผมเนี่ยกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอยู่ๆก็โดนด่าลอยๆขึ้นมาเขาก็ฟิลขาดแล้วมันก็เป็นเรื่อง
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน หมาล้วนๆพี่หมาแมวมั่งกลิ่นเหม็นหึ่งไปหมด
หรือเรื่องเงินคืออะไรเป็นหนี้กัน
อุ้ยสมัยตั้งแต่นู่นแล้วครับแต่เขาใช้หนี้กันไปหมดแล้ว
ใครเป็นหนี้ใคร
เขาก็ที่เขาออกในข่าวครับที่เขาบอกว่าพ่อเป็นหนี้ใช่แล้วทีนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่เขาด่ากันเลยที่เขาด่ากันนะเรื่องหมาล้วนๆเลยวันนั้นน่ะใช่ครับหมาเห่าบางกลางคืน 4-5 ทุ่มตีหนึ่งก็ยังเห่าเพราะทุกทีก็ที่ผมบอกแหละด่ากันมีแต่เรื่องด่าด่าด่าแต่ไม่ถึงกับแบบใช้อาวุธแต่รอบนี้มาถึงใช้อาวุธไงผมก็เฮ้ยมันเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่วันนั้นผมก็ไม่ได้ทำอะไรเขานะพอกลับมาจากวันนั้นพี่สาวบอกเอ็มอย่าไปทำเรื่องถึงตำรวจแล้วให้ตำรวจเขาจัดการไปก็เขาวันนั้น
ต้องพ่อเราต้องไปเอง
ใช่ครับเดี๋ยวเขารอให้หายแล้วก็พาไปครับใช่ครับเพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเขาเรียกอะไรรักษาตัวครับ
แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวรอให้หายก่อนเนี่ยหมายความว่าตอนนี้คือเอ็มเขาบอกพ่อผมเนี่ยนะลุงสาธรเนี่ยเขาโดนมีดฟันที่บริเวณแขนด้วยบาดเจ็บด้วยเนี่ย ก็เลยต้องไปพักฟื้นหาหมอเสร็จก็ไปรักษาตัวแล้วก็ไปอยู่กับคุณป้าก็คือพี่สาวของลุงสาธรเนี่ยเดี๋ยวรอให้อาการดีขึ้นก่อนเอ็มบอกว่าเดี๋ยวจะพาพ่อมาให้ปากคำแน่นอนและที่ต้องไปแจ้งความก็เพราะพ่อผมก็เจ็บ
อืม
คือไม่ใช่ทางฝั่งของป้าอารีเจ็บอย่างเดียวก็เจ็บกันทั้งสองฝั่งแต่พ่อผมโดนเขาด่าก่อนโดนเขาเอามีดมาฟันก่อนฟังความสองมุมนะฮะแล้วสุดท้ายก็อยู่ที่ตำรวจแหละว่าสรุปสำนวนเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ